สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสายตรวจภาษา รับหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูล และให้คำแนะนำการใช้ภาษาไทยว่าใช้อย่างไรจึงจะถูกต้อง อยากรู้ใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะนำเสนอคำว่าอะไร นี่ เรียกว่าอะไรคะ ลองออกเสียงเรียกเจ้าสิ่งนี้พร้อมๆกันดูสิคะ แน่ใจหรือเปล่าว่าออกเสียงได้ถูกต้อง <laughs> อยากจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยออกเสียงเรียกเจ้าสิ่งนี้ ผิดค่ะ ถ้าไม่เชื่อวันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ดูตามสายตรวจภาษาของเราไปได้เลยค่ะ
วันนี้ทีมสายตรวจภาษาของเราลงพื้นที่หาคำตอบในตลาดสดย่านลาดพร้าว ดูสิครับว่าสิ่งที่เห็นนั้นเขาสะกดและออกเสียงกันอย่างไร
หัวไชเท้าค่ะ
หัวไชเท้าครับ
หัวไชเท้าค่ะ
หัวไชเท้าครับ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า เท้าแหละมีหัวใช่ไหม
แน่ใจใช่ไหมคะว่าสะกดหรือว่าออกเสียงแบบนี้ เราให้โอกาสอีกครั้งค่ะ
เท้าเหรอสระเอขอถุงสลาไหมคะ
นี่ค่ะหัวไชเท้า
มั่นใจตรงนี้
หัวไชเท้าค่ะทานแล้วอร่อยต้มจืด
ผลการสำรวจเกือบจะทุกคนเลยนะคะออกเสียงผิดค่ะ เจ้าสิ่งนี้ต้องออกเสียงว่าหัวไชเท้าเพราะคำว่าหัวไชเท้าต้องมีไม้โทที่ใช้ด้วยค่ะและต้องออกเสียงว่าใช้เท้าไม่ใช่ใช้เท้าแต่เนื่องจากความเคยชินที่คนมักจะออกเสียงเป็นใช้เท้าเลยทำให้เวลาเขียนจึงเขียนตามที่ตัวเองออกเสียงเลยทำให้สะกดผิดค่ะลองออกเสียงพร้อมๆกันดูอีกสักทีนะคะ อืมถูกต้องค่ะหัวไชเท้าใครที่เคยออกเสียงผิดลองใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายการสายตรวจภาษาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ